เอาละคุณผู้ฟังครับกลับมาติดตามกันต่อที่สวพ FM91 นะครับช่วงนี้เราก็จะไลฟ์สดนะฮะผ่านทางแฟนเพจ Facebook FM91 Trafficpro นะฮะตามที่นัดหมายกันไว้แล้วก็เกริ่นๆให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับได้ติดตามแล้วก็รอติดตามกันนะครับเดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมนะทางไลฟ์สดก่อนนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับเราไลฟ์กันหลายช่องทางนะครับทั้งFacebook Fanpage นะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Twitter ด้วยนะเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านใดคุณผู้ฟังท่านใดนะครับสงสัยประเด็นไหนเรื่องไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์นะครับใต้ไลฟ์สดมาได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้นะเป็นประเด็นที่หลายคนอยาก จะทราบข้อมูลมากๆเลยนะฮะเพราะว่าหลังจากที่มีการ เจาะน้ำบาดาลที่ห้วยกระเจาไปเนี่ยปรากฏว่าตอนแรกก็ฮือฮาละว่าน้ำเนี่ยมันซ่าๆนะจนได้เรียกว่าเป็นน้ำแร่โซดาเนี่ยนะครับผมตอนนี้นะได้ข่าวว่าจะมีการบรรจุขวดนะครับรายละเอียดเป็นยังไงพูดคุยกันกับอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับท่านอธิบดีศักดาวิเชียรศิลป์นะฮะอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณจิตรภานุครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะการทำงานของทางท่านอธิบดีมากเลยนะเพราะว่าด้วยความรวดเร็วคือตั้งแต่มีการขุดพบจนตอนนี้จะบรรจุขวดจะลงขวดละนะแจกจ่ายกับประชาชนได้ดื่มแล้วเนี่ยนะฮะรวดเร็วมากเลย ท่านได้เล่าถึงไทม์ไลน์ให้ฟังนิดนึงฮะตั้งแต่ขุดพบจนถึงตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นยังไงบ้างครับผม
ครับคือทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยครับ
ครับ
ก็พยายามที่จะมาหาแหล่งน้ำใหม่ เพื่อให้ชาวอำเภอห้วยกระเจาได้ใช้น้ำในช่วงฤดูแล้ง
ครับ
นอกจากฤดูฝนนะครับ
ครับ
ทีนี้จากอดีตเนี่ยเราดูข้อมูลของ แผนที่น้ำบาดาลเนี่ยปรากฏว่าอำเภอห้วยกระเจาเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำใต้ดินเลยนะครับ
ครับครับ
ผมก็ส่งนักธรณีระดมนักธรณีที่มีอยู่ในกรมพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือลงไปสำรวจ
ครับ
นะครับ ก็ไปพบแหล่งน้ำในรูปลักษณะ ความยาว 23 กิโลเมตร ความกว้าง
ครับ
2 กิโลเมตร คล้ายๆโค้งๆคล้ายๆคันธนู
อ๋อฮะฮะ
นะครับ เมื่อผม ทราบข้อมูลอย่างนี้ก็ส่งรถเจาะบ่อบาดาลประมาณ 2-3 คันลงไปขุดเจาะบ่อบาดาลนะตามแผนที่รูปคันธนูนะครับ
ครับ ครับ
ไปขุดอยู่2จุด จุดที่1คือจุดที่บ้านพยอมงามจุดที่ 2คือ
ครับ
ที่หมู่19นะครับ
ครับ
บ้านทุ่งคูนนะครับปรากฏว่า ตรงบ้านทุ่งคูนอยู่ทางด้านทิศเหนือขึ้นมาทางบ้านพยอมงามเนี่ยปรากฏว่าขุดไปแล้วพบน้ำพุนะครับ
ฮะ ครับครับ
บ่อแรกเราขุดลงไป264เมตร
อ๋อ
บ่อที่2เราขุดไป303เมตร
ครับผม
บ่อที่3เราขุดไป224เมตร
ครับ
บ่อที่2กับบ่อที่3เนี่ยเป็นน้ำพุทั้ง2บ่อนะครับ
อืม ถาม
น้ำพุเนี่ยนักธรณีหรือนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์ที่ลงพื้นที่ไปกับผมเห็นพอน้ำพุขึ้นมา
ครับ
ก็ทราบว่าตรงนี้เป็นน้ำพุโซดา
ครับ
เนื่องจากมีแร่ธาตุคาร์บอนไดออกไซด์อยู่นะครับจะเป็นฟองฟูสีขาว
ครับผม
หลังจากนั้นกรมเนี่ยก็ได้นำน้ำเนี่ยไปเข้ากองวิเคราะห์ซึ่งกรมเนี่ยมีกองตรวจน้ำอยู่แล้ว
อา ครับครับ
นะครับ เราตรวจหลายครั้งนะครับ
อืม
ปรากฏว่ามีแร่ธาตุทั้งหมด15ชนิด
ครับ
แร่ธาตุนำคือหรือแร่ธาตุที่มากที่สุดก็คือ คาร์บอเนตนะครับ
ครับ
คาร์บอเนตทีนี้ นอกจากนั้นก็จะมีธาตุเหล็กนะครับ ธาตุเหล็กฟลูออไรด์เนี่ย2-3ชนิดเนี่ยสูงเกินนะครับเกินค่ามาตรฐานที่
ครับ ครับ
จะดื่มได้นะครับ
อืม
แต่เราชิมเราอะไรเนี่ยก็รู้สึกว่าน้ำเนี่ยรู้สึกมีรสหวาน
ครับๆครับ
แล้วเหมือนโซดานะครับเหมือนโซดาผสมน้ำ
ครับ
เมื่อสัก1 ชั่วโมงที่ผ่านมาผมก็ยังชิมน้ำนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
<chuckles> ครับผม
รสชาติก็ยังเหมือนเดิมครับ
อ๋อครับ
รสชาติเหมือนเดิม
หมายถึงว่าพอไปเอามาจากแหล่งเขาแล้วเนี่ยนะครับเหมือนกับเอาอะไรไปรองมาภาชนะรองมาเนี่ยพอ ผ่านไปนานๆเนี่ยมันยังซ่าเหมือนเดิมใช่ไหมครับรสชาติยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
ถ้าผ่านไปนานรสชาติจะไม่ซ่าครับเพราะว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย
อ๋อ
ก็จะระเหยออกไปหมด
อ๋อครับ
เราไปลองที่บ่อเลยนะครับบ่อที่น้ำพุขึ้นมาเอาภาชนะไปลองเอาแก้วไปลองผมเอาแก้วไปลองแล้วผมก็ดื่มเลยครับ
ๆครับ ครับ อ๋อดื่มที่บ่อเลย
เพราะว่าน้ำเนี่ย ดื่มที่บ่อเลยครับปากบ่อ
ครับผม ครับครับครับคือมันจะได้
ทำไมเราถึงกล้าดื่มทำไมถึงกล้าดื่มนะครับไม่กลัวแบคทีเรียเหรอไม่กลัวสารละลายที่ปนเปื้อนที่เป็น
ครับ
ที่มีโทษต่อร่างกายหรือไม่อะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งกรมเนี่ยได้นำน้ำที่บ่อเนี่ยไปตรวจแล้วปรากฏว่าไม่มีเชื้อแบคทีเรียไม่มีสารละลายที่เป็นโทษกับร่างกาย
อืม ครับ
แต่มีแร่ธาตุ 2-3 ชนิด
ครับ
เกินค่ามาตรฐานที่ควรจะดื่มเท่านั้นเองนะครับ
อืม ครับครับ
แต่ถ้าเราดื่มนิดเดียวก็ไม่มีโทษต่อร่างกายแล้วครับ
ไม่เป็นอันตรายมากอา
ไม่เป็นอันตรายไม่เป็นอันตรายเลยนะครับเพราะว่าธาตุเหล็กเนี่ย
อาครับ
เราดื่มนิดเดียวเราทานตับ ทานหอยแครงเนี่ยมีธาตุเหล็กมากกว่าที่เราดื่มน้ำสัก
ครับ
2-3 อึกเนี่ยนะครับ
<chuckles> ครับผมครับ
ทีนี้ถามว่ามีเชื้อโรคหรือเปล่าในใต้บาดาลลงไปลึกๆเนี่ยครับไม่มีอากาศไม่มีออกซิเจนนะครับ
ครับ อืม อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีออกซิเจน แบคทีเรียเนี่ยก็ไม่สามารถจะมีได้เชื้อโรคสิ่งมีชีวิตที่เป็นเชื้อโรคไม่มีมีแต่แร่ธาตุนะครับ
ๆครับ ครับผม
อันนี้
ครับ
ครับอันนี้เรื่องของน้ำใต้ดิน
ครับขออนุญาตถาม
ทีนี้หลังจากนั้น ครับ
เชิญอธิบดีต่อเลยครับเชิญครับ
หลังจากนั้นเนี่ยกรมจะทำไงต่อไปนะครับ
ครับครับ
วันนี้ผมมา ตอนนี้กำลังอยู่ในพื้นที่นะครับเพิ่งออกมาครับกำลังออกมาได้สัก20
อ๋อครับ
กิโลเอง
ครับครับ
เห็นชาวบ้านนักท่องเที่ยวแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยมาขายของ
อืม
เปิดร้านขายของพืชผักผลไม้ที่อยู่ ในไร่ในสวนเนี่ยมาขายมีมะขามมีผักมีข้าวโพด
ครับ
นะครับมีคนขายหวยมีคน เปิดร้านอาหารตามสั่ง
<laughs> ครับ
นะครับขายน้ำขายเครื่องดื่มเนี่ยประมาณ20ร้านมีประชาชนมาเที่ยวชมน้ำพุเนี่ยไม่ขาดสาย
ก็เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วย
ผมก็ ไปการ ครับประชาชนมาทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียน
ครับผม
ผมก็ได้หารือกับเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลซึ่งวันนี้เราลงพื้นที่กันมาหลายหลายท่าน
ฮะ
ก็เลยตัดสินใจว่าผมจะย้ายพื้นที่ที่จะทำระบบกระจายน้ำให้กับประชาชนชาวอำเภอห้วยกระเจาเนี่ย
ครับ
ห่างออกมาอีกสักประมาณสัก 3-4 กิโล
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
เพื่อให้จุดตรงนี้ที่เรามีน้ำพุอยู่2บ่อเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยได้มาเที่ยวชม
อืม อืมครับ
นะครับ
ครับ
เราประเมินแล้วเราคุยกับนักธรณีวิศวกรแล้วว่า
ครับ
น้ำพุเนี่ยคาดว่าจะใช้เวลาอยู่อีกนานนะครับ
ครับ
นานเป็นปีนะครับ
ครับ
ก็เลยน่าจะคงตรงนี้ไว้เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อ๋อ
แต่ประชาชนที่จะใช้น้ำที่รอกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจัดหาน้ำให้อยู่เนี่ยเราจะย้ายพื้นที่ออกมาเพื่อไปขุด
อ๋อ
แหล่งบ่อบาดาลใหม่
อ๋อครับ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 ฮะ
เราเพิ่งตัดสินใจกันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองครับ
ฮะแสดงว่าตอนบ่อที่เราเจาะไปแล้วก็มีน้ำแร่โซดาขึ้นมาเนี่ยเราจะคงสภาพไว้แบบนี้ต่อไปเลยใช่ไหมครับส่วนการช่วยเหลือภัยแล้งของประชาชนก็คือไปหาพื้นที่อื่นเพื่อจะจัดสรรน้ำนะครับแล้วมันจะเป็นแบบธารน้ำเดียวกันใต้ดินหรือว่าเป็นคนละแหล่งกันไหมฮะท่านอธิบดีครับ
เข้าใจว่าน้ำเนี่ยอาจจะเป็นคนละชั้นกันนะครับเพราะว่าในน้ำใต้ดินเนี่ยมีหลายชั้นนะครับ
อ๋อครับ ครับครับ
มีหลายชั้น
อืม ฮะ
ก็ต้องลองเจาะสำรวจดูนะครับว่าน้ำที่เราเจาะจะพบที่ใหม่เนี่ยจะมีเป็นน้ำพุโซดาอีกหรือไม่
ครับ ครับ ครับผมฮะทีนี้ถามท่านอธิบดีว่าตั้งแต่วันแรกที่มีการเจาะแล้วมันก็พุ่งขึ้นมาเป็นน้ำบาดาลแบบนี้คือโดยปกติการไปเจาะน้ำบาดาลมันจะเจอแบบการพุ่งขึ้นมาแบบนี้ทุกบ่อเลยไหมครับผมมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยไหมฮะ
มีแต่น้อยนะครับ
ครับครับ
หลายหลายหลายหมื่นบ่อจะมีสักบ่อหนึ่ง
อ๋อฮะ
แต่ที่เป็นน้ำพุโซดามีที่นี่ที่เดียวครับ
ทีเดียวนะครับแล้ว
ครับที่เดียวในประเทศไทย
ตั้งแต่วันแรกที่เขาพุ่งขึ้นมาจนถึงตอนนี้เนี่ยความแรงเขาลดลงไหมครับท่านอธิบดี
ไม่ลดลงครับคงที่เพราะว่าผมเนี่ยให้เจ้าหน้าที่วัดทุก6 ชั่วโมง
ฮะ
ตรวจทุก6 ชั่วโมงว่าความสูงของน้ำเป็นอย่างไรนะครับ
อืม ครับ ครับ ทีนี้ขออนุญาตถามในทางวิทยาศาสตร์นิดนึงว่าเอ๊ะทำไมมันต้องพุ่งขึ้นมามันถึงพุ่งขึ้นมาแบบนี้ด้วยฮะมันมีแรงดัน มันมายังไงครับผม
จากการประเมินนะครับวันนี้เราก็ประชุมกัน
ครับครับ
จากนักวิชาการหลายท่านเข้าใจว่าหนึ่งเกิดจากก๊าซส่วนหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ครับเกิดจากก๊าซเพราะว่า หินแกรนิตนะครับ
ครับ
ได้รับความร้อนนะครับได้รับความร้อนจากแมกมา มาโดนหินปูนนะครับมาสัมผัสกับหินปูนแล้วก็มาเจอกับน้ำบาดาลใต้ดินนะครับ
ครับ
ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
นะครับประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเกิดจากแรงดันน้ำในส่วนที่เติม
ครับ
นะครับส่วนที่เติมเนี่ยน้ำเนี่ยเนื่องจากน้ำใต้ดินเนี่ยไม่มีใครไปเจาะหรือไม่มีใครใช้ประโยชน์มาก
ครับ
พอเจาะลงไปเนี่ยมีแรงดันน้ำใต้ดินอยู่แล้วก็เหมือนว่าเราไปเจาะเจอตาน้ำก็พุ่งขึ้นมา
อ๋อ ฮะ
นะครับ
ฮะอืมครับก็มัน แรงดันก็ยังไม่ลดลงเลยนะครับแล้วก็
ไม่ลดครับ
ส่วนน้ำที่มันพุ่งออกมาเสร็จปุ๊บมันก็คือยังไงฮะมันก็จะไหลไปตามคลองคือเรามีวิธีการเก็บน้ำเหล่านี้ยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้น้ำเนี่ยครับเราขุดเป็นคันนะครับเป็นคันดิน
ครับ ครับ
เพื่อให้น้ำเนี่ยไหลข้ามลงไปในลำห้วยนะครับแล้วประชาชนเนี่ยครับที่อยู่ห่างไปเนี่ยประมาณสัก1
ครับ
กิโลเมตรหรือ500 เมตรเนี่ย
ฮะ
ก็ได้นำน้ำเนี่ยเข้าไปในบ่อนะครับ
อืม
ซึ่งแต่ละบ่อเนี่ยในฤดูนี้แห้งแล้งหมดแล้วนะครับไม่มีน้ำในบ่อ
อ๋อครับ ฮะ
ได้ไปใช้ประโยชน์อยู่ ในรัศมีตอนนี้1 กิโลนะครับได้ใช้น้ำจากบ่อนี้ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ คือตอนนี้ก็คือไปใช้ในทางการเกษตรก่อนใช่ไหมฮะท่านอธิบดี
ครับครับประชาชนได้ใช้ประโยชน์แล้วครับประมาณรัศมี1
อืม ครับ
กิโล
ครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์สำคัญนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนได้เห็นข่าวแล้ว การนำน้ำแร่โซดาห้วยกระเจานี่นะครับ จะบอกว่าจะมาบรรจุขวดใช่ไหมครับแล้วก็แจกจ่ายให้กับประชาชนได้ดื่มฟรีนะอันนี้มันเป็นยังไงครับผม
ครับ เราทางกรมเนี่ยทำอยู่2อย่างนะครับ
ครับ
คือจุดที่1เนี่ยกรมเนี่ยวันนี้เราสร้างโรง ผลิตน้ำแร่
ครับ
นะครับที่ตรงน้ำพุเลยครับ
อ๋อ
ห่างน้ำพุนี่ประมาณ20 เมตรติดเลยครับ
ตอนนี้สร้างแล้วใช่ไหมฮะ
กำลังทำครับวันนี้ผมมาตรวจโรงงานนะครับ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ที่เราสร้างเนี่ยโรงงานนั้นเราประกอบด้วยนะครับ เครื่องกรองสนิมเหล็ก
ครับ
นะครับแล้วก็กรอง เครื่อง UV นะครับมีเครื่อง UV ฆ่าเชื้อ
ครับ
นะครับจะมีผ่านกระบวนการทั้งหมด8ขั้นตอน
อ่า
สามารถประชาชนที่มาเที่ยวดูน้ำพุ
ครับ
เอาภาชนะเนี่ยมารองน้ำแล้วก็ดื่มได้เลย
โอ้โหครับครับครับ
นะครับ อันนี้จุดที่หนึ่ง
ครับ
จุด งาน จุดที่สองนะครับ
ครับผม
กรมเนี่ย ก็จะนำน้ำเนี่ยใส่ภาชนะหรือใส่ขวดนะครับ
ครับ ครับ
ไว้แจกจ่ายเป็นน้ำแร่ของกรมไว้แจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไป
อืมอืม
ได้ลองดื่มนะครับหรือส่วนราชการ
ครับ ครับ อือฮึ
ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเรามีโรงงานผลิตน้ำดื่มเนี่ย13โรงนะครับ
อ๋อครับ
อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ย12โรง
ครับ
อยู่ในกรุงเทพ1โรงซึ่งแต่ละโรงงานที่เราผลิตน้ำดื่มเนี่ยไว้แจกจ่ายประชาชนเนี่ยเราทำเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
นะครับเพื่ออำนวยความสะดวก
ครับ
ในการช่วยเหลือประชาชนที่ ประสบอุทกภัยหรือภัยแล้งนะครับเราก็
อือฮึ
เมื่อมีเหตุการณ์
ครับ
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็จะนำน้ำที่เราผลิตนะครับใน 13 โรงงานที่เรามีอยู่
ครับ ครับ ครับ
ขนาดย่อมๆเนี่ยไว้แจกจ่ายประชาชน
ท่านอธิบดีครับแล้วโรงงานนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ฮะที่ห้วยกระเจาเนี่ยครับผม
โรงงานเนี่ย ทำทั้งวันทั้งคืนครับผมให้
ฮะ
คุยกันแล้วว่า คืนวันอาทิตย์นะครับก่อนเช้าวันจันทร์โรงงานได้เสร็จครับ
อาทิตย์คือพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับพรุ่งนี้ครับ
อ๋อครับ
พรุ่งนี้วันจันทร์เช้าโรงงานนี้เสร็จครับ
เสร็จคือเปิดให้บริการได้
แล้วก็จะท ดสอบระบบนะครับจะล้างท่อทดสอบระบบนะครับเทสนะครับแล้วก็ตรวจคุณภาพน้ำเพราะตอนนี้เรานำรถโมบายตรวจคุณภาพน้ำมาไว้ที่
อ๋อฮะ ครับ ครับ นี่
ห้วยกระเจานะครับ
ครับ
นอกจากนั้นเราจะนำน้ำเนี่ยไปที่แลบกรุงเทพอีกนะครับ
โอ้โหครับต้องบอกเป็นกรมหนึ่งที่ทำงานได้รวดเร็วมากจริงๆนะผมก็จะถามนิดนึงอย่างที่ห้วยกระเจาเนี่ยโรงผลิตน้ำนี่มีกำลังการผลิตมา
เพื่อตรวจคุณภาพน้ำ
มากน้อยแค่ไหนฮะ
ชั่วโมงละ250 ลิตรครับ
250 ลิตรก็สามารถได้แจกจ่ายได้อย่างทั่วถึง ประชาชนที่จะไปรับน้ำเอาภาชนะเนี่ยไปรองได้เลยใช่ไหมครับไม่เสียค่าใช้จ่ายแจกฟรีไม่เสียตังค์ใช่ไหมฮะ
แจกฟรีครับไม่เสียตังค์ครับ
อ๋อครับผมแล้วยังไงฮะมีเงื่อนไขไหมว่าต้องไปกี่โมงในช่วงทำการหรือว่าจะต้องดำเนินการยังไงบ้างฮะ ถ้าเผื่อว่าจะไปรับฟรี
จริงๆแล้วเรามีเจ้าที่เรานอนเฝ้าอยู่ที่นั่นอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ
ครับ
แต่นั้นไปเมื่อไหร่ก็ได้เลย
น่าจะได้ครับ
<laughs> ครับผมครับทีนี้ถามท่านอธิบดีนิดนึงเพราะว่าการขุดพบน้ำพุ แร่โซดานี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยแล้วผมก็ตื่นเต้นเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะแล้วก็อยากจะเข้าไปดูไปชมไปเห็นกับตาแบบนี้นะฮะตอนนี้ในสภาพพื้นที่เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไป แบบไหนยังไงบ้างครับผมท่านอธิบดี
สภาพพื้นที่เดิมเป็นที่ราบไม่มีอะไรเลยครับเป็นไร่อ้อยผมเนี่ยได้ลงไปพื้นที่จุดเนี่ย
ครับ
วันนี้เป็นครั้งที่4แล้วครับไปไร่อ้อยตั้งแต่ก่อนขุดเจาะไปประชุมประชาคมกับชาวบ้าน
ครับ ครับ
หลังจากขุดเจาะมีน้ำพุเนี่ยเรา กลัวว่าน้ำพุที่ไหลออกมาชั่วโมงละ80นะครับ
ฮะ
80 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเพราะเรามี2 บ่อบ่อละ 40ไปท่วมไร่นาทางท้องถิ่นนะครับก็ได้นำแมคโครไปขุดทำเป็นคันแล้วครับ
อืม ครับผม ครับครับ อ๋อฮะ
กลายเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยครับตอนนี้
อืมครับครับครับ
น้ำก็ไหลออกลงไปในลำห้วยไประยะทางประมาณ1 กิโลเมตรแล้วครับขณะนี้
อ่า
เพื่อไปเข้าบ่อเข้าไร่เข้าสวนชาวบ้านที่อยู่บริเวณรอบๆชาวบ้านก็ดีใจครับมีน้ำใช้ในฤดูแล้ง
อือฮึ ครับ ครับ ทีนี้ในพื้นที่ที่เจาะเนี่ยเป็นพื้นที่ของใครเป็นเจ้าของครับผมท่านอธิบดี
ผมเป็น ชื่อคุณสุภเวชถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ฮะ
เขาสละพื้นที่ตรงนั้นประมาณ5 ไร่
ครับอ๋อ
ให้กับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้ขุดเจาะบ่อบาดาลและ วางหัวงานในระบบ ส่งน้ำให้กับประชาชน
อ๋อฮะ
ครับ
ครับอันนี้คือแสดงว่ามันเป็นที่เอกชนใช่ไหมครับ
เป็นที่เอกชนนะครับ
อ๋อแล้วทางเจ้าของเขาว่ายังไงหรือเปล่าฮะแหมขุดไปแล้วโอ้ยไปเจอน้ำพุน้ำแร่ขนาดเนี้ยฮะ
ผมว่าเจ้าของพื้นที่เนี่ยท่านน่าจะเป็นคนใจดีนะครับเพราะท่าน
ครับผม
พูดกับผมว่าเห็นประชาชนเดือดร้อน
ครับ
ก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้น้ำท่านทราบว่าตรงนี้มีน้ำท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรให้เราขุดแล้วก็นำน้ำไปให้ประชาชนที่อยู่ห่างไกลออกไปสักประมาณ10
อืม ครับ ครับ
กิโลได้ใช้น้ำอย่างพอเพียงนะครับท่านเลยสละที่ครับ
โอ้โห ครับนะเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็น่าจะร่วมอนุโมทนาด้วยนี่นะฮะทีนี้นะครับน้ำที่ จะได้ผลิตกันเนี่ยนะฮะที่เป็นน้ำแร่โซดา ชื่อห้วยกระเจานี่นะฮะห้วยกระเจา จะได้มีการเริ่มแจกจ่ายตามข่าวนี้บอกว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มแจกจ่ายกันได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาทิตย์หน้าแจกจ่ายได้แน่นอนครับ
ครับในพื้นที่หรือว่าจะแจกจ่ายในส่วนของจังหวัดอื่นๆใกล้เคียงบ้างไหมฮะหรือว่ายังไงฮะการแจกจ่ายเนี่ยครับผม
ตอนนี้ผมขออนุญาตแจกจ่ายในพื้นที่ก่อนนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าชาวอำเภอห้วยกระเจาเนี่ยคงอยากดื่มน้ำ
อ๋อ ครับ ครับ
ที่อยู่ในอำเภอ
ครับ
ที่ตั้งนะครับผมขอให้ประชาชนในพื้นที่ก่อน
ฮะ ครับ
ส่วนในกรุงเทพเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะผลิตใส่ขวดและนำไปไว้ที่กรมนะครับ
อืม ครับ
ที่กรมเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสะดวกมารับได้นะครับ
อ๋อครับครับครับ มีหลายคนสงสัยว่าการขุดเจอบ่อแบบนี้น้ำพุแบบนี้นะครับมันจะมีวันหมดไหมฮะท่านอธิบดีครับมันจะมีวันแบบพุ่งขึ้นมาแล้วก็หมดไปในอนาคตอย่างนี้ไหมฮะ
ผมน้ำพุเนี่ย ผมมั่นใจว่าหลายๆปีอาจจะหมด
ครับ
หลายๆปีนะครับ
แต่ก็ระบุไม่ได้ว่ากี่ปีใช่ไหมครับมันก็ยังจะพุ่งขึ้นมาอยู่เรื่อย
แต่ เราประเมินไม่ได้ว่ากี่ปีจะหมดนะครับแต่น้ำที่อยู่ใต้ดินนะครับ
ๆอ๋อฮะ ครับ
ถ้าสมมุติว่าไม่พุขึ้นมา
อืม
เราก็สามารถใช้ปั๊มนะครับสูบขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
เพราะปกติแล้วเนี่ยบ่อบาดาลเนี่ยเราก็ต้องใช้ปั๊มหรือใช้ซัมเมอร์สูบขึ้นมาอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืม
ปริมาณน้ำที่ทางกรมคำนวณเนี่ยมีประมาณ500ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเป็นจำนวนมหาศาล
อ๋อ ฮะฮะ
และน้ำในแอ่งนี้นะครับอยู่ในรอยแตกของหิน
ครับอ๋อ
เมื่อฝนตกลงมาก็จะเติมลงสู่ชั้นน้ำบาดาลนี้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
หรืออ่างน้ำหรือเขื่อนที่อยู่ข้างบน
อืม
อาจจะซึมผ่านลงมาในรอยช่องแตกรอยแตกของหินเพื่อมาเติมเนี่ยในอ่างน้ำในแอ่งนี้ก็ได้นะครับ
ครับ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 ก็ โดยยังไม่สามารถจะระบุได้ว่าจะมีไปจนถึงเมื่อไหร่แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆนี่แหละนะฮะกี่ปียังไงก็ไม่รู้แหละใช่ไหมครับซึ่งเราเองก็ต้องพยายามใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดที่จะทำได้ใช่ไหมครับท่านอธิบดี
ครับ ครับ ครับ
นะฮะผมอยากจะถามสภาพพื้นที่จังเลยครับเพราะว่าจากความสนใจของประชาชนเนี่ย เวลาเดินทางไปเนี่ยคือยังไงครับเดินทางด้วยรถยนต์เราต้องเดินเท้าต่อไปไหมฮะหรือว่าขับรถไปแล้วก็ถึงเลยครับผม ท่านอธิบดีครับ ท่านอธิบดีครับ โอ้สัญญาณท่าน น่าจะหลุดนะฮะ <laughs> ครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยได้ไหมฮะนะครับจะได้สอบถามท่านนิดนึงนะครับทีมงานนะครับสายสัญญาณหลุดนะฮะสัญญาณหลุดนะฮะเมื่อสักครู่ครับเราคุยกับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับท่านอธิบดีศักดาวิเชียรศิลป์นะฮะก็ถือว่าเป็น อีกหน่วยงานนะฮะคุณผู้ฟังที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับจำได้ว่าขุดเจอ น้ำพุนะฮะน้ำแร่ที่เป็นน้ำพุนี่นะครับที่ห้วยกระเจาเนี่ยได้ไม่นานเลยพอไปสำรวจดูนะฮะพอมีคนไปชิมดูว่าเอานี่มันซ่าๆนะ มันน่าจะมีสารนะครับที่เป็นประโยชน์หรือว่าสารอะไรบางอย่างเนี่ยในน้ำนะมาละนะครับท่านอธิบดีครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ
สายหลุดนิดนึงขออภัยนะครับเดี๋ยว 2-3 คำถามครับผมอีกคำถามหนึ่งคือหลายคนสงสัยเผื่อว่าอาจจะมีคนฟังอยู่ในพื้นที่ต่างๆในกรุงเทพก็ดีอย่างเงี้ยนะครับถ้าอยากจะเดินทางไปนะฮะคือรถไปถึงเลยไหมหรือว่าเราต้องเดินเท้าต่อไปยังไงครับในจุดที่เจอน้ำพุอะฮะ
ครับ รถไปถึงเลยครับเพราะว่าบ่อน้ำพุเนี่ยอยู่ริมทาง
อ๋อ ครับครับ
ริมถนนเลยครับ
อืมครับครับการเดินทางตอนนี้สะดวก
เดินทางง่ายนิดเดียว เดินทางมาง่ายนิดเดียวนะครับ
ครับครับการเดินทางสะดวกแล้วนะฮะตอนนี้
search นะครับ search มาที่ Google Map ว่าอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี
อืม
พอมาถึงที่อำเภอปุ๊บจะมีป้ายบอกทางไปอีก10
ครับ
กิโล
ครับ
อยู่เป็นถนนลาดยางอยู่ริมถนนเลยครับ
ครับ ครับผมนะฮะอีกคำถามหนึ่งนะท่านอธิบดีบอกว่าพอมีการพบนะครับน้ำแร่โซดาอย่างเงี้ยนะฮะปรากฏว่าโอ้คนก็สนใจเห็นบอกว่าที่ทางแถวแถวนั้นเนี่ยที่ ห้วยกระเจาเนี่ย ที่ขึ้นแล้วเหรอฮะราคาขึ้นแล้วครับตอนนี้ท่านอธิบดีครับ
ผมไม่มีที่อยู่แถวที่ผมไม่
ครับอันนี้คือก็เป็นไปตามกลไกของตลาดใช่ไหมฮะคือเราก็ไม่ได้แบบไปจัดการหรือว่าควบคุมอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
อืม
เป็นเรื่องธรรมดาครับ
อ่าครับครับ
ที่ดินถ้าที่ไหนไม่มีน้ำเนี่ย
ครับ
ก็ไม่มีราคาครับเพราะว่าสิ่งชีวิตต้องอยู่คู่กับน้ำ
ใช่ครับผม
ถ้าที่นั้นมีน้ำเนี่ยครับ
ครับ
ที่บริเวณนั้นก็อาจจะมีราคาคนก็สามารถไปใช้ประโยชน์ได้
นะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าไม่มีน้ำเราก็ไม่สามารถจะปลูกต้นไม้ทำไร่ทำสวนได้
ครับครับ
นะครับตรงนี้น้ำดีน้ำมหาศาลนี่ผมว่านักธุรกิจก็อยากจะมา
ที่ ที่น่าจะขึ้น
ครับ
ครับผมสุดท้ายครับท่านอธิบดีคือต่อไปทางกรมเนี่ยจะไปขุดเจาะน้ำบาดาลตรงไหนยังไงนะครับ ต่อไปเพื่อช่วยเหลือประชาชนแบบนี้ครับผม
จริงๆแล้วกรมเนี่ยครับขุดเจาะน้ำบาดาลในเขตพื้นที่ภัยแล้งหรือนอกเขตชลประทานอยู่แล้วเราทำทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคตะวันออกภาคตกภาคใต้เราทำหมดนะครับ
ครับ
เรามีหน่วยงานเลยมีในการออกขุดเจาะปีนี้เราขุดเจาะบ่อบาดาลประมาณ 2,000 บ่อนะครับ
อ๋อครับครับ
ปี 63 เราขุดมาแล้วประมาณ 3,000 บ่อ
อืม
ปีนี้เรางานเราน้อยนิดหนึ่ง 2,000
ฮะ
เพราะฉะนั้นการพบ น้ำพุที่เป็นโซดาเนี่ยเราไม่เคยพบ
ครับ
เจ้าที่ทุกคนก็รู้สึกดีใจนะครับ
ครับ
เพราะว่าปกติแล้วน้ำบาดาลในใต้ดินของประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วระดับน้ำเนี่ยจะลดลงเพราะมีการใช้ประโยชน์กันอยู่พอสมควรนะครับ
ใช่ครับ
จากน้ำบาดาลเนื่องจากน้ำผิวดินเนี่ยไม่พอเพียง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ในสิ่งที่เจอในพื้นที่ที่เราเจอเนี่ย เป็นเรื่องที่เราค้นพบแหล่งน้ำใหม่
ครับ
แล้วเราไปขุดเจออย่างนี้โอ้โหครับเป็นเรื่องที่ แบบประสบความสำเร็จมากครับ
มันน่าทึ่งมากเลยนะฮะท่านนะ ใช่ไหมครับอืมครับคุณสมบัติน้ำแร่ห้วยกระเจาเทียบเท่ากับน้ำแร่ระดับโลกจากยุโรปเลยใช่ไหมครับท่านอธิบดี
น่าทึ่งมากครับ ใช่ครับเพราะว่าบริเวณน้ำแร่ที่ห้วยเจามีแร่ธาตุ หลายชนิดและแต่ละชนิดมีแร่ธาตุสูงมากนะครับ
ครับ ครับ อืมนะฮะก็ถือว่าเป็นประโยชน์อะนะแล้วก็เป็นข้อดีสำหรับคนห้วยกระเจาเองด้วยนะครับที่จะได้ดื่มน้ำที่เป็นประโยชน์กับร่างกายแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นแหล่งน้ำที่อยู่ในพื้นที่เองด้วยนะผมว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับสำหรับชาวกรุงเทพหรือว่าคนอื่นๆนะครับในต่างพื้นที่ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เดี๋ยวเชื่อว่าท่านอธิบดีคงจะได้นำมาแจกจ่ายกันอย่างทั่วถึงแน่นอนนะครับ
ครับครับด้วยความยินดีครับ
และคิดว่าจะเจอน้ำพุแร่ อีกไหมครับในเมืองไทยอีกที่ไหนบ้างไหมครับพอจะสันนิษฐานหรือว่าเดาๆบ้างไหมครับว่าตรงไหนจะมีแบบนี้ไหม
ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ในกรมหลายท่านนะครับที่เป็นผู้เกษียณไปแล้วก็ตามหรือคนที่ทำงานหรือขุดในพื้นที่ในต่างจังหวัดจังหวัดอื่นๆนะครับ
ครับ ครับ
เพราะเรามีการขุดทั่วประเทศอยู่แล้ว
ครับ
การเจอน้ำพุเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่นี่เจอพุและเป็นโซดาด้วย
ครับ
มันเป็นเรื่องซึ่ง มหัศจรรย์มากนะครับ
อืม นะฮะส่วนถ้าจะเจอที่อื่นอีกที่อื่นหรือเปล่านี่ก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่าการทำงานการขุดของกรมเนี่ยก็ยังทำไปเรื่อยๆเพื่อช่วยเหลือภัยแล้งของประชาชนถ้าตรงไหนเจอน้ำพุโซดาแบบนี้อีกนะฮะก็เดี๋ยวคงจะได้คุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะท่านอธิบดีนะครับ เอาละเราคุยกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้คุยกันใหม่ในรอบหน้าถ้ามีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะเห็นบอกว่าท่านนี่กำลังเดินทางด้วยนะครับเพิ่งออกมาจากพื้นที่สัก20 นาทีที่ผ่านมานี้เองนี่นะฮะก็คือที่ห้วยกระเจาคุณผู้ฟังครับผมคุณผู้ชมครับผมนะฮะ อย่างที่บอกกันไปอยากจะชื่นชมมากเลยนะฮะกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นหน่วยงานที่ทำงานได้รวดเร็วทันใจถูกใจมากเลยนะครับตอนแรกๆที่ผมเห็นข่าวว่ามีน้ำพุขึ้นมาแล้วก็มีประชาชนไปลองดื่มลองกินแบบนี้แล้วก็เกรงกลัวว่าเอ๊ะมันจะเกิดอันตรายไหมเพราะว่าหลายๆคนที่ติดตามข่าวก็คงจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะกลัวไปว่ากินแล้วเนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับร่างกายหรือเปล่ามันซ่าๆก็จริงแหละนะแต่ก็ต้องไปตรวจสอบต้องไปพิสูจน์นะครับจนถึงวันนี้เนี่ยผ่านไปไม่นานคือหลังจากที่ขุดพบแล้วผ่านไปไม่นานเลยนะครับก็ได้มีการนำน้ำไปพิสูจน์ว่าสามารถดื่มได้นะครับแล้วก็มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายในน้ำด้วยจะมีเพียงแค่แบบสนิมเหล็กเนี่ยนะฮะที่มันอาจจะเป็นอันตรายอยู่นิดหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับมากนะครับถ้าดื่มในปริมาณที่ไม่มากนักโรงกรองน้ำกำลังจะสร้างวันจันทร์นี้เสร็จฮะ นะครับวันจันทร์นี้เสร็จถามว่าโรงกรองน้ำที่ว่านี้อยู่ตรงไหนอยู่ห่างจากน้ำพุ20 เมตรคือเอาตรงนั้นเลยอะครับ คือสร้างโรงกรองน้ำตรงนั้นเลยนะครับเพื่อให้ประชาชนได้ดื่มน้ำผมเชื่อว่าใครเห็นข่าวใครรู้จักพื้นที่นี้นะถ้าไปปุ๊บเนี่ยก็คงอยากจะกินน้ำแร่ห้วยกระเจาแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นบริการเลยแล้วก็สร้างมาเนี่ยวันจันทร์นี้จะเปิดแล้วนะครับรวดเร็วจริงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะแล้วส่วนการบรรจุขวดนะครับการบรรจุขวดก็จะกระแจกจ่ายให้กับพี่น้องนะครับชาวห้วยกระเจาก่อนนะเขาเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับถามว่าขายไหมนะครับไม่ขายครับแจกฟรีนะแจกฟรีส่วนคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือรอติดตามนะครับอาจจะได้มีการเอามา จ่ายแจกกันนะฮะที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับก็รอดูว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับส่วนพื้นที่อื่นๆได้เดินทางไปดูนะฮะก็ไปได้นะครับไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าที่ห้วยกระเจาเองเนี่ยนะฮะชาวบ้านบอกว่าก็มีการเตรียมนะครับรอรับอยู่แล้วทั้งเรื่องของ อาหารการกินทั้งเรื่องของสินค้านะฮะพื้นเมืองต่างๆคือเขาเรียกว่าไงฮะเป็นการได้ เป็นการ ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวนะครับขุดพบเนี่ยน้ำนะฮะบาดาลที่มันเป็นน้ำพุน้ำแร่แบบนี้ได้ช่วยคนในพื้นที่ได้แก้ปัญหาภัยแล้งได้ทำให้คนมีน้ำแร่คุณภาพระดับโลกดื่มช่วยให้เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับจากการที่มีนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่เขาอยากจะเข้าไปดูเข้าไปชิมน้ำเนี่ยนะที่ห้วยกระเจาเนี่ยได้เดินทางเข้าไปนะครับเรียกว่ามีประโยชน์มากนะเอาเป็นว่ายังไงก็ตามนะครับท่านใดที่ติดตามรับฟังข่าวนี้ก็ชื่นชมนะครับเป็นเสียงชื่นชมพร้อมๆกันไปที่กรมทรัพยากร น้ำบาดาลนะครับแล้วก็ท่านอธิบดีท่านนี้ด้วยนะท่านอธิบดีศักดา วิเชียรศิลป์นะฮะก็ได้พูดคุยกับท่านก็เห็นถึงความตั้งใจความจริงใจในการช่วยเหลือประชาชนนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเอาละครับก็เป็นประเด็นเรื่องที่หลายคนสงสัยแล้วก็สนใจนะครับนำมาคุยกันละนะในช่วงนี้นะครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยยังไงที่ฝากมาก็ คอมเมนต์มาใต้ไลฟ์สดกันเนี่ยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมทางไลฟ์กันก่อนนะครับก่อนที่จะยุติการไลฟ์นะคุณศิลาลักษณ์นะครับบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม มีคุณ เชนศรีใช่ไหมครับสวัสดีครับนะครับคุณเดชดรงค์ สวัสดีครับนะคุณปังปังนะครับอยากชิมน้ำแร่โซดามากๆค่ะหลายคนเป็นแบบนี้ฮะได้ยินข่าวได้ฟังข่าวเนี่ยก็อยากกินนะ <laughs> ครับอยากรู้ว่าเอ๊ะนะฮะเขาจะมีรสชาติยังไงนะใช่ไหมฮะเขามีรสชาติยังไงคือไอ้ความซ่าเนี่ยถ้ามันออกมาจากพื้นที่ไกลๆแล้วว่าเก็บไว้นานๆมันจะไม่ค่อยซ่าแล้วนะครับอธิบดีบอกว่ามันไม่ซ่าละคือถ้าอยากจะกินแบบซ่าๆน่าจะต้องไปกินในพื้นที่อ่ะที่ห้วยกระเจานะครับห้วยกระเจานะฮะส่วนคุณชัยพลนะครับก็ยกนิ้วให้ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ท่านใดอยากจะไปชมย้อนหลังก็สามารถชมได้นะครับในทุกช่องทางของโซเชียลนะครับ network ของสพ FM91 นะครับ FM91 Traffic Pro นะทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับทั้งทาง Twitter แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับยังไงฝากทุกช่องทางเลยในการติดตามกันแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดดาวสนับสนุนกันมาได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสวพ FM91 ทุกๆคนนะในการนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ